สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทเจ๊ตังพารวยนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ อยู่ที่ตำหนักของอาจารย์บอลนะคะ วังปู่อนันตนาคราชนะคะท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาตัวเลขของอาจารย์เข้า06ตรงๆเลยนะคะ
ส่วนมากก็ปล่อยที่เพจบอลเนาะ
ค่ะ
ถ้าไม่ติดตามเพจก็จะไม่เห็นนะครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีแล้วก็โชคดีของทุกคนมากๆนะครับ ที่เจ๊ตังมาถ่ายในวันนี้นะครับ
แปลกนะอาจารย์อยู่ดีๆกะ ที่แรกว่าจะไปทางพุ่นเด้
ครับ
ก็เลยว่าโอ้ยอันบุญธรรมพาคอยไปทางอันตำหนักของอาจารย์บอลเนี่ยจะคือเพิ่นดึงมานี่เด้แหม
แม่นบอลก็คิดฮอดอยู่หมู่บ้านเมื่อก่อนนี่ว่าอยากถามเรื่องเฮ็ด
เอาอีหลีเด้ ค่ะ
ช่อง YouTube นี่ล่ะ เพราะว่าบอลก็อยากเฮ็ดอยู่
ค่ะ
มันก็เป็นรายได้อีกทางหนึ่งเนาะ
อาจารย์พันได้เฮ็ดจักเทื่อบ่
บอลบ่เฮ็ดจักเทื่อ
โอ้
เพราะว่าแต่กี้นี่ไอ้น็อตไปอยู่นำเลาก็บอกให้เฮ็ดบอลก็บ่ได้สนใจ
ค่ะ
แม่นครับ ช่วงนี้เลยอยากเฮ็ดก็เลยอยากถามอยู่ คือจั่งดึงมาหาอีหลีล่ะ
ได้ค่ะได้ แมน คิดฮอดอาจารย์ค่ะ พอดีว่าคิดฮอดมื้อนี้ก็เลยผ่านมาทางนี้ แวะมากินก๋วยเตี๋ยว
ครับ
อาจารย์บอกพิกัดหน่อยค่ะ ที่ตำหนักของเรานี่มีก๋วยเตี๋ยวด้วย แล้วก็มาไหว้ปู่ด้วยนะคะเนาะ
ใช่ครับผม อยู่ที่วังปู่อนันตนาคราชนะครับ ถ้ามาก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นนะครับ เพราะว่า
ค่ะ
เวลาคนเดินทางมาก็จะหิวข้าวครับ แล้วก็ให้ชาวบ้านได้เข้ามาไหว้ปู่ด้วย บางคนก็ไม่กล้าเข้ามา
ค่ะ
ครับ ถ่ายนี่บุญธรรมก่อนบ่
ค่ะก่อนจักหน่อยก็ได้ค่ะ เพิ่นกำลังมาอยู่
<laughs>
ที่แรกคือแบบอาจารย์บ่ได้ปล่อยมาโดนแล้วเนาะค่ะ คือบ่ได้ออนโดนแล้วเนาะ
แม่นครับแม่นครับ แม่นครับ
เพราะว่าคือพี่น้องตามเข้าใจนะคะ ปกติกับช่วงนี้ก็ ต้องจักหน่อยนะคะ
ครับ
บัดนี้ก็คือแบ่งปันให้ FC นะคะสำหรับผู้ใดที่อยากจะหยิบจับ
ใช่ครับ ลอตเตอรี่แม่นครับ
ลอตเตอรี่นะคะ งวดที่ผ่านมานี่ตัวเลขเข้า
เข้าครับ 06 เน้นๆ เพราะว่าให้แค่ 4 คู่
ให้แค่4คู่
แม่นครับ
ค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะท่านผู้ชม
วันนี้ใครที่จะตามของบอลก็ไป จองลอตเตอรี่ไว้ก่อนนะครับ
รีบ
เดี๋ยวหมดเผื่อไปชนกับของคนอื่นเนาะเผื่อดัง
ค่ะ
ขายอยู่ลอตเตอรี่เพราะว่ากะแจ้งเพิ่นก่อน
เมื่อกี้นะคะ แอดเห็นว่า ลูกศิษย์อาจารย์มาไหว้ปู่
แม่นครับ แม่นครับ
เพิ่นถือเลขป่ะคะอาจารย์
เพิ่นถือเลขครับ เพิ่นมาขอไว้ ส่วนมากคนมานี่
จะบนหรือเปล่าคะ
จะมาขอแม่นครับมาบน
ค่ะ
ว่าอยากมีโชคมีลาภบอลก็จะบอกว่าให้ไปจุดธูปขอปู่
ค่ะ
บอลจะเริ่มจะเฮ็ดคลิปเพราะว่าหยังคนมาแล้วมาจุดธูปเองแล้วถูกจั่งซี้หลาย แต่ว่าบอลหั้นบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ เวลาคนมาบอลก็มีแต่ไปหาเพิ่นแล้วก็ไปเว้าแต่ว่าบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปแหมครับ เดี๋ยวต่อไปจะเริ่มเฮ็ดให้เบิ่งแล้วเพราะว่า
ต่อไปอาจจะได้เบิ่งทาง YouTube พร้อม
แม่นครับ
ค่ะ ตอนนี้มีทางเพจนะคะอาจารย์
แม่นครับมีทั้งเพจ
อาจารย์บอกเพจ FC นะคะ อาจารย์เพจได้ค่ะ
เพจก็จะเป็นอาจารย์บอลวังปู่อนันตนาคราชนะครับ เดี๋ยวให้แคปหน้าจอนะครับ
แคปหน้าจอเนาะพี่น้อง
ฝากเพจนะครับ ใครที่อยากติดตามนะครับ เผื่อเจ๊ตังไม่สะดวกมา
ค่ะ
ก็ติดตาม
เห็นบ่พี่น้อง ค่ะ แคปหน้าจอนะคะแคปหน้าจอ
โชคให้ทางช่องบุญธรรมนำโชคนะอาจารย์เนี่ยเดี๋ยวผมจะเขียนตัวเลข
อาจารย์ขออนุญาต
อ่ะให้เจ๊ตังจับให้นะครับ
ชัด นะคะสำหรับท่านไหนเนาะอาทีละกล้องเด้อพี่น้องเด้อนะคะ จะได้ชัดๆนะคะแคปหน้าจอแคปหน้าจอหนึ่งสองสาม ถ้าใครไม่ได้ก็ค่อยทักหลังไมค์อีกทีหนึ่งเนาะ
เดี๋ยวเจ๊ตังเขียนไว้ให้
หนึ่งสองสามนะคะ แคปหน้าจอนะคะทีละกล้องเนาะ เดี๋ยวกล้องนี้ก่อน ใครเข้ามาแคปหน้าจอได้เลยนะคะวังปู่อนันตนาคราชนะคะ อยู่บ้านยังก็อาจารย์
บ้านแก่งนาขามครับตำบลนาจานอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ค่ะ
ถ้าใครมาไม่ถูกก็ เช็ค พิมพ์ Google ครับตามชื่อเพจได้เลย แล้วก็เช็คอินมาได้เลยครับ
ค่ะ ปักหมุดมาเลยเนาะค่ะเนาะ
ปักหมุดมาเลยครับ
ตำหนักเปิดทุกวันอยู่บ่อาจารย์
เปิดทุกวันครับ
เปิดเวลา
ตำหนักเปิดทุกวันนะครับ
8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็น
8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็น สำหรับผู้ใดที่ติดตามตัวเลขแนวทางนะคะอยากจะได้ตัวเลขแนวทาง ในงวดวันที่16เนาะ เพื่อไปหยิบจับลอตเตอรี่นะคะสำหรับงวดนี้อาจารย์เว้าสู่
ครับ
FC ฟังนะคะ
วันนี้นะครับ วันนี้ให้วิ่ง5นะครับใครที่ชอบเล่นวิ่งนะครับ
ค่ะ
เล่นวิ่ง
สายวิ่ง
สายวิ่งนะครับก็จะ เน้นๆคือ
5665 ค่ะ
5665 พิมพ์ไว้ด้วยนะครับเผื่อบางท่านมาไม่เห็นนะครับ
ค่ะ
5665นะครับก็จะมีเลข2ตัวที่จับคู่ให้ก็จะมี59 53 58ครับ
59 53 58ค่ะอาจารย์
ครับผมแล้วก็3ตัว มี3ชุดนะครับ586
586ค่ะ
085
085 ค่ะ
ครับแล้วก็593
593ค่ะ
ครับ
อาจารย์ย้ำสองตัวไหมกันนะครับ สองตัว
5665ครับ
ครับ5665
ครับตัวนี้ตัวเน้น
ค่ะ
นะเดี๋ยวเฮียบุญธรรมเขียนกัน
ค่ะ
เดี๋ยวจะลอก
ครับแล้วก็มี59
ครับ
53 58
อันนี้นะต้องเขียน 59 53 58ได้ประมาณ9
รอแป๊บหนึ่งนะครับ
9 9 5 9 3เด้
59
59
แม่นครับ59 53 58
เจ้าเขียนผิดเห็นบ่นั่นเพิ่งคอยเบิ่งกับผิด
59 59 53 58
59 53 58จ้า
ครับ
59 53 58
บุญธรรม
ครับ
นั่นละถึงแล้ว นั่นละเอาเขียน
โอเค
ครับ
ให้ถูก นะคะ
งวดเมื่อกี้ตรงๆบ่อาจารย์
แม่นครับเขาตรงๆครับ 06
เขาตรงๆ06นะครับ
ปู่กลับมาแล้ว เพราะว่ามีความรู้สึกแปลก
เป็นจังไดคะอาจารย์
เว้าให้เจ๊ตังฟังว่าหั้นนี่ก็คือ
ค่ะ
เอาง่ายๆคำนวณแล้วมันบ่ได้ตามที่คำนวณ
ขนลุกเนาะ
แต่ว่าบ่รู้ว่าเลขชุดเนี้ยมันเข้า
ค่ะ
แล้วก็ มันเข้าโดยที่เราก็คิดว่าเราคำนวณสูตรเก่าเราอยู่
ค่ะ
ครับ
ตรงกันเป๊ะเลยเนาะ
แม่นครับ
กับของอาจารย์น็อตพร้อมแม่นบ่ค่ะ
แม่นครับ
งวดที่ผ่านมากับอาจารย์บอลกับเขาอาจารย์น็อตกับเขานะคะ
ถ้าไผติดตามบอลกับอาจารย์น็อตนี่จะได้ทั้งบนทั้งล่างเลยเพราะว่าไอ้น็อตให้49บอลให้ 06ส่วนมากถ้าคนติดตามบอลกับอาจารย์น็อตก็สิได้ทั้งสองคนอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ คิดว่า FC หลายท่านคงจะรวยนะงวดเมื่อกี้
แม่นครับ เพราะว่าบางคนก็รู้จักบอลมาจากอาจารย์น็อต
ค่ะ
ครับ เขาก็เล่นทั้งเอาง่ายๆเขาก็ตามทั้งสอง
ค่ะ
แม่นครับ มันก็เลยรับโชคเนาะเจ๊ตังเขามาเข้าพร้อมกัน
แม่น ค่ะ
ครับ
คิดว่าหลายคนนะคะต้องโชคดีถ้าผู้ใดอยากโชคดีกันสิในคลิปนี้แหละพี่น้องจะเป็นการกลับมาของอาจารย์บอลแล้วก็อาจารย์น็อตน่าจะพร้อมกันเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
นะคะถือว่าเป็นเขานับเป็นเทื่อแรกไปบ้องวันนี้
แม่นครับ นับเป็นเทื่อแรกแล้วก็เป็นข่าวดีพร้อม
<laughs> ค่ะ
ครับ
กลับมาครั้งแรกนะคะในรอบวันที่ 16 กันยายนนะคะพ.ศ. 2567 นะคะ การกลับมาของอาจารย์บอลนะคะเข้าถือว่างวดแรกเลยนะคะก็คือจะเป็น 06 ตรงๆเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
งวด
ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีวันนี้อาจารย์มันก็เอาแนวทางให้นะครับ อาจารย์ก็บ่ได้ปล่อยนานนะเนาะครับเนาะปล่อยเฉพาะกลุ่มเนาะครับเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
นะครับ
สำหรับท่านไหนนะคะที่เข้ามาติดตามตัวเลขนะคะอันนี้จะเป็น
สามตัวเน้นให้เป็น 856 ครับ
856นะครับ
นั่นล่ะ
เป็นชุดแรกนะครับของอาจารย์ให้นะครับ085
85
593ก็อย่าตัดทิ้งนะครับ ถือว่าเป็นตัวกันไว้นะครับสำหรับ2ตัว5665นะครับคือตัวเน้นนะครับตัวกันจะมี5995 5335และ5885นะครับ เดี๋ยวให้อาจารย์เป็นส่งให้ FC เบิ่งเลยนะครับเนาะจอไว้นะครับ
อ่ะแคปหน้าจอไว้นะครับ
ถือว่าเป็นโชคดีนะครับที่แอดมินเนี่ยมาเจออาจารย์บอลนะครับนานๆนะครับจะได้เจออาจารย์ครั้งหนึ่งนะครับ
ซ้ำอาจารย์เอิญมาเอานะคะสำหรับผู้ใดหาแนวทางที่อยากไปหยิบจับลอตเตอรี่นะคะพี่น้อง
<laughs>
โชคดีแล้ววันนี้นะคะ ไปกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะว่าส่วนบุญธรรมแหม
ครับ
<laughs> อาจารย์สิอยู่บ่เนาะก็เลยคิดว่าจังซี่เนาะ
อยู่ครับบ่ค่อยได้ไปไส
ตำหนักก็เปิดทุกวันเนาะอาจารย์เนาะ
เปิดทุกวันครับ ใครที่จะเข้ามากราบไหว้ก็เดินทางมาได้
ค่ะ
ครับ
สรุปตัวเลขนะคะ จะเป็นชุดนี้นะคะท่านผู้ชม ใครเข้ามาแคปหน้าจอเฮงๆรวยๆนะคะ
ที่วงกลมสีแดงนะครับก็คืออาจารย์เพิ่น เป็นตัวเน้นของอาจารย์นะครับ5665นะครับ3ตัวจะมี856นะครับ ฝากไว้เป็นแนวทางไว้นะครับสำหรับรัฐบาลไทยนะครับ
ตะกรุดเหล็กไหลนะคะ สามารถ add ไลน์มาได้นะคะ S เล็ก T เล็ก3251 เบอร์โทร 064 396 9280 ใครที่อยากดวงดีมีโชคลาภนะคะ ดวงไม่ดีดวงตก สามารถทักแชท add ไลน์มาได้นะคะ ตะกรุดเหล็กไหลของหลวงปู่ศิลานะคะ ID Line นะคะ S เล็ก T เล็ก3251 นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่าน ทุกไลค์ทุกแชร์ขอให้โชคดีเฮงๆ ปังๆรวยๆ สวัสดีค่ะ